สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SAINTBASKET นะ วันนี้อยู่กับเกม Tunic EP ที่เท่าไหร่นะ 8 โอเค EP ที่ 8 นะฮะ ในที่สุดเราก็ได้พวกนี้มาครบแล้ว ต่อไปเราก็จะไปหาทาง กลับไปสู้กับ พี่ จิ้งจอกนะฮะ สีฟ้าไปยังไง เรากลับมาบ้านแล้วก่อน บ้านเรามีอะไรไหม เฮ้ย นอนได้ด้วย เฮ้ย ดีแฮะ เฮ้ย เช้าแล้ว โอ้ เยี่ยมไปเลย เฮ้ย มีหีบนี่ว่า มีตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้โห ระเบิด ประทัด นะ โอ้ ตอนนี้เราฟันแรงมาก โอเค ไหนๆเราก็จะไปสู้กับพี่จิ้งจอก สีฟ้าแล้วนะ เราจะมาลองใช้นี่นะฮะ หม้อนี่นะ ไม่รู้ว่าไปทำอะไรนะฮะ ลองดูแล้วกัน เอ้า เฮ้ย ทุบแล้วได้ตังค์เหรอ สุ่มเหรอ เอ้า เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โอ้โห ร่ำรวยแล้วทีนี้ โอ้โห 128 นี่เท่าไหร่ อ๋อ รวย โอ้โห เพชร สุดท้ายแล้ว โอ้โห รวย เอาไงต่อ โห 1,900 เรา ซื้อของได้ใช่ไหม นี่เลย มา ก่อนจะไปหวด พี่จิ้งจอกสีฟ้านะ เอาอะไรดีล่ะ เหรียญแล้วกัน เอาเลยนี่ อีกเหรียญได้ไหม ไม่ได้ ตังค์ไม่พอ เอาไปหย่อน ใน บ่อน้ำนะฮะ หย่อนไปเลย ไอ้นี่ แล้วก็ หย่อน โอ๊ย อ้าว ยังไม่ได้เหรอ ขาดเงินอีกนิดนึง โอเค โอเคแล้วเมื่อกี้ผมก็ไปฟาร์มตังมานิดหน่อยนะฮะทีนี้เราก็จะมาซื้อเหรียญ ได้อีกเหรียญหนึ่งแล้วโอ้กว่าจะได้นะฮะ <laughs> มาเลย อีกเหรียญนะฮะ แม่ ตังมันมา <laughs> ตังหมดละเหลือ109หย่อนลงไปเลย อ้าว ยังไม่ได้อีกเหรอ แย่จัง โอเคนะฮะน่าจะวาร์ปกลางเนาะในการไปสู้กับพี่เขา มาเลย ในที่สุดเราก็จะได้ แก้แค้นพี่เขาสักทีหนึ่งมา โอ้ย ทำไม โอ้ โอ้ย มา โหดาบโคตรเท่ โอ้ย โอ้ สุดยอด skill เท่มาก เฮ้ย โอ้โห โอ้ เดี๋ยวก่อน มันบล็อกไม่ได้เหรอเนี่ย โอ้โห เฮ้ยทำไมเขาเก่งขึ้น โอ้ย โห เดี๋ยวก่อน อ๋อ โอเครอบนี้เอาใหม่ โฟกัสโฟกัส มาโดนเข้าไปอัดเข้าไปอัด ฟันเข้าไปไม่ อย่าหลบโอ้ยโอ้โหแสงมาก็มา ไม่โดนว่ะ เอ้ยเกือบไปแล้ว มาต่อฟันอีกไม่หลบพิ้วเหลือเกิน skill อะไรเนี่ยโอ้โหอย่างเท่ โอ้ skill เขาสวยดีเนาะโอ้ยยังไม่โดนหลบได้ แทงไม่โดนมา ใหม่แล้ว skill นี้หลบเข้าไป โอ้ย โอ้โหมาผลแสงก็มา slow motion ฟันเข้าไป1 2สลบ แล้วฟันต่อมาอับเฮ้ย ไม่โดนเอา มาต่อแล้วเอ้ย โอ้ แวะก่อนแวะ โอ้ ผลอย่างเท่เลยผลแสง ดื่มเลือดก่อนเพื่อความสดชื่นโอ้ยโดน สกิเขาผิวจังเว้ย เอาในที่สุด อัดเข้าไป ในที่สุดเราก็ปราบเขาได้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ยังไม่จบอีกเหรอ ยังมีอีก ก๊อก โอ้ก๊อกสองตาแดงมาเชียวโอ้โห โอ้ย โอ้ยหลบได้ มาดื่มก่อน ดื่มอีกสักอึก ยังหลบโอ้โหโดนหลบ มาเอ้ย มาสโลอีกสักรอบฟันเข้าไป แล้วก็หลบได้อย่างเท่เลยนะฮะ ฟันวาร์ปมาแล้วก็หลบอีกสักเอามาโอ้หลบ ไม่โดนไม่โดนเอาโอ้โหมีวางพื้นเขามีวางพื้นโอ้แดงมาแดงมาดื่มก่อน ยัง อีก ยังไม่ตายอีกเราเนี่ยตายละโอเค โอเค รอบนี้เอาใหม่โฟกัส มาอีกสักรอบ เรามากับมีดน้ำแข็งมา หวดเข้าไปก่อนสักดอกโอ้โหโดน ยัง หลบเข้าได้แล้วก็ฟันตูด ตี ผิวนักผิวนักเหรอโอ้โหโดนฟันเข้าไปหน้าสะดุ้งไปดิสั่นเข้าไปสั่นงึกงักงึกงักเอาสตันอย่างนี้โดนโดน อย่าพึ่งอย่าโอ้โดนเข้าไป โอ้ยแดงหน้าแดงแล้วหน้า แดงแดงมากแต่เขายังเอาล้มอย่างนี้โดนโดนเข้าไปโดนจัด มา ก๊อกสองใช่ไหม ตาแดงก็ตาแดงมาเจอกันหน่อย แช่เข้าไปเป็นไอติมไปแล้วมาเรากระดกเลือด ดื่มโอ้ยมาวางพื้นอย่าแช่เข้าไปไอติมเย็นไหมล่ะพี่ โดนโดน หลบได้หลบได้มา นี่ดึงเข้ามาโอ้ skill นี้เกลียดจัง อุ้ย โอ้วางพื้นกว้างขนาดนี้จะหลบยังไง แดงมาแช่เป็นไอติมรสสตรอเบอรี่ไปเลย โอ้เดี๋ยวแดงขอเวลาดกกระดกก่อนอีกสักอึกอีกสักอึกแช่เข้าไปเป็นไอติมมาแล้วมาอ้าวเอ้ย ไม่โดนไม่โดนยังรอดอยู่ยังดื่มอีกสักอึก skill นี้เอ้ยไม่โดนว่ะ มา เอ้ย ตาแดงดึงเข้ามา โอ้โห skill โคตรเท่ขอได้มั่งได้ไหมเนี่ย skill เนี้ย ยังเกือบแล้วเกือบแล้วนิดนึงนิดนึงอย่า ลงไปกอง มาอีกสักรอบ ไม่รู้รอบที่เท่าไหร่แล้วนะ มายังหลบได้โดดเข้าไปหน้าดุ้งไปดิลงมากองแล้วก็ slow พุ่งมาฟันแต่ไม่โดนเลยนะฮะ มาอีกแล้วท่านี้ เกลียดโอ้โหพี่แล้วก็ slow ฟันเข้าไปอย่างเก่งเลยนะฮะขอเราเท่บ้างสิ มาล้มแล้วก็ฟันฟันฟันเข้าไปฟันยังแล้วก็ slow อีกสักรอบมาฟัน ตึมลงมาโดนเต็มเต็มแต่เรายังไม่ตายฟันตัว มา รอบนี้ทรงดีว่ะทรงดี ตาแดงมาตาแดงไม่ไปหาหมอแล้วพี่มาโดดกระดกเลือดกันแล้วก็ slow อีกมาหลบ ได้โคตรเท่ แล้วก็ ไม่โดนเราหลบมาฟันโอ้โหแดง slow อีกแล้วมันก็ไม่โดนเราหรอกมากระดกเลือดกระดกอีกสักอึก skill นี้ไม่โดนโดนนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยยังอยู่โอ๊ะโดนเข้าไปอีกนิดนึง ยังมาอีกโอ้โหวางพื้นขนาดนี้ กว้างไปไหมอะ skill เนี้ย แล้ว slow เข้ามาฟันหน้าสั่นดุ้งเข้าไป ล้มลงมาอย่างนี้มา ล้มใช่ไหมล้มต้องโดนแล้ว slow อีกสักรอบกระดกก่อนเลยนะฮะไม่โดนเพราะเรา slow ได้นะมากระดก รอบนี้ไม่เหมือนเดิมเพราะเรา slow ฟันเข้าไป ฟันเข้าไป ฟันเข้าไปแล้วก็ นิดนึง ตาย ในที่สุด เอาว่ะ มา ลงไปกองนะฮะ เอาดิ หลอกใช้เราใช่ไหมต้องโดน สละเฮ้ย เขาจะไปสู่สุคติหรือเปล่า เอาว่ะ ตัวแตก โอ้ แต่ดาบเขาสวยอะเรายึดดาบเขาได้ไหม เอากลายเป็นฝุ่นไปแล้ว นี่ หลอกใช้เราใช่ไหม ต้องโดน เสียงผมแหบหมดแล้วนะเนี่ย <laughs> ไม่รู้เทคที่เท่าไหร่แล้วนะ อ้าว กรรม เดี๋ยว จะโดนขังแทนเหรอเนี่ย โอ้ แย่ โอ้โห โดนขังซะอย่างนั้น เฮ้ย จบอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห จบแย่จัดเลยเลยเนี่ย โอ้โห โอ้ โอเค แล้วเมื่อกี้ก็เป็นตอนจบที่แย่มากเลยนะครับ แต่พอมันจบแล้วเนี่ย มันจะมีตัวเลือกให้เราสามารถกด รีไทร์ มาเพื่อตามหา นี่นะฮะ พวกสมุด นี่ สมุดไกด์นะฮะ ตามเก็บหน้าให้ครบ แล้วเราจะเจอฉากจบอีกแบบหนึ่งนะครับ ฉะนั้น ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะ งั้นเราไปตามหาหน้ากระดาษที่เหลือกันดีกว่านะครับ โอเค และนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีหน้ากระดาษที่เหลืออยู่นะฮะ ถ้ามาในจุดนี้ในแผนที่นะครับ นี่ ตรงนี้ จะมีไอ้ถ้ำกะโหลกทางขวานี่นะฮะ เรามีบิงแล้ว เราก็จะบิงข้ามมาได้นะฮะ เข้าไปในถ้ำ แล้วเราก็จะเจอแผ่นกระดาษอีกแผ่นหนึ่ง เก็บมา แล้วเราก็จะเจอหน้า 22 กับ 23 นะครับ โอ้โห โอเค แล้วหน้ากระดาษอีกแผ่นหนึ่ง เหมือนว่าเราจะต้องตามหาพูดนะครับ นะฮะ เราจะต้องตามหาภูตให้ครบ 10 ตัวจาก 20 ตัวมั้งครับ ครึ่งหนึ่งเนาะ เราจะได้หน้ากระดาษมาอีกหน้าหนึ่งนะฮะ ซึ่งก็นี่ตอนนี้เราเจอไปแล้ว 5 จุดเนาะ เราจะไปหาจุดที่เหลือกันนะครับ ซึ่งไอ้นี่อันนี้เป็นสเปล เป็นเหมือนกับเป็นเวทในการเอาไว้หาพวกภูต นะฮะ ก็จะเป็นขึ้นซ้ายขึ้นขวาลงขวาขวานะฮะ แต่อันนี้จุดนี้คือผมเจอแล้วนะ เคลียร์ไปแล้วนะฮะ โอเค เมื่อเราเก็บ ภูตได้ครบ 10 ตัวนะฮะ จริงๆแค่ 10 ตัวก็น่าจะพอแหละในการได้กระดาษนะฮะ อันนี้ไปหามาจาก อาจารย์ Google นะฮะ นี่พอเราเก็บภูตได้ครบ 10 ตัวนะฮะ เราจะได้หน้ากระดาษ แต่ถ้าเกิดเก็บครบเลย 20 ตัว เราจะได้กล่องนี้มานะฮะ มีสมบัติอยู่ นี่ เก็บกระดาษมา เราจะได้หน้า 54 กับ 55 นะฮะ เยี่ยมไปเลย จากนี้กระดาษหน้าสุดท้ายนะฮะ มันจะเป็นไอประตูที่อยู่บนภูเขาหิมะนะฮะ ไปกัน โอเค อันนี้เป็นประตูนะฮะ ซึ่งรู้สึกว่าวิธีแก้ puzzle อันเนี้ย มันจะมาจาก นี่นะฮะ คือมันจะมีเหมือนคำใบ้อยู่ตามเลขหน้าในแต่ละหน้านี่ฮะ เราต้องเอามาประกอบกันนะ ซึ่งอันนี้ยากมากเลย ผมก็เลยไปถามอาจารย์ Google มานะฮะ <laughs> แอบสปอยนิดนึงนะ โอเค โอ้โห เปิดในที่สุดก็เปิดได้นะฮะ ต้องขอบคุณอาจารย์ Google นะฮะ <laughs> โอ้ย ไม่งั้นนี่ อันนี้ยากจัดเลยนะ puzzle อันนี้ มา หน้าสุดท้ายแล้วนะฮะ สักที เป็น ปกนะฮะ เยี่ยมไปเลย จากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ เมื่อเราเก็บหน้ากระดาษได้ครบแล้ว โอเค พอเราเก็บหน้ากระดาษได้ครบนะครับ เราก็จะมีตัวเลือกเพิ่มขึ้นมา คือตัวเลือก B นี่นะฮะ เป็นการแชร์ภูมิปัญญาเนาะ เพื่อจบอีกแบบหนึ่งนะครับ ได้สักที โอเค เดี๋ยวจะไปดูกัน ไปเลย โอเค ไปกันนะฮะ เราไปดูฉากจบอีกแบบหนึ่งกัน ไปเลย ปกติถ้าเกิดเข้ามาอย่างนี้นี่ เราต้องเริ่มหวดกันแล้วนะ แต่อันนี้คือ จะเป็นฉากจบอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นฉากจบแบบที่แท้จริงนะ หยุดวงจรแห่งความชั่วร้ายนะครับ เฮ้ย โอเค แม้ว่ารอบแรกเขาจะทรยศเรานะ แต่ดูแล้วเขาน่าจะแบบไม่ได้ตั้งใจจริงๆแหละ ฉะนั้นเรามาทำฉากจบอีกแบบหนึ่งแล้วกันนะ ลองช่วยพี่เขาอีกสักทีนะฮะ เพราะเมื่อกี้เราก็หวดเขาไปแล้วนะ <laughs> น้ำตาไหลนะฮะ เฮ้ย เอาว่ะ เฮ้ย เขากลายเป็นจิ้งจอกนะฮะ สีกับชุดนี่เหมือนเราเลย <laughs> โอ้ เฮ้ย น่ารักอะ ยอดไปเลย โอ้ บอกเลยว่ากว่าจะได้ฉากจบนี้มานี่นานมากนะฮะ ฟุตเทจนี่เกือบ 3 ชั่วโมง <laughs> โอ้โห เฮ้ย เอาว่ะ เหมือนเราจะไปผจญภัยร่วมกับพี่จิ้งจอกตัวใหญ่นะฮะ ดีมากเลย เพราะฉากจบแบบ แบดเอนนี่รับไม่ได้จริงๆนะฮะ <laughs> จบได้น่าเกลียดจัดเลย เฮ้ย โอ้โห น่ารักอะ เต้นดุกดิกด้วย <laughs> เฮ้ย อันนี้น่ารัก โอ้โห ในที่สุดนะฮะ เกมนี้เป็นเกมที่สนุกใช้ได้เลยนะฮะ เนื้อเรื่องก็ถือว่าโอเคแหละมั้ง <laughs> แต่ปริศนานี่ยากจริงนะครับเกมนี้ แต่ก็ท้าทายดีนะ สนุกดี ตัวละครน่ารักด้วยแหละ เป็นน้องจิ้งจอกนะฮะ ยังไงก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมนะฮะ แล้วเจอกันใหม่เกมหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ